ถ้าพูดถึงปั๊มน้ำมันหลายคนนะครับคงคิดถึงปั๊มน้ำมันปตท.แล้วทำไมต้องเป็นปั๊มน้ำมันปตท.และทำไมคนลาวถึงชอบปั๊มน้ำมันปตท.ที่เป็นของประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับตารุ Channel นะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมจะนำมาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับก็บุกตลาดย่านอาเซียนนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นประเทศลาวนะครับที่ได้เข้าไปทำธุรกิจในการให้บริการปั๊มน้ำมันปตท.และทำไมคนลาวนะครับถึงชอบใช้บริการปั๊มน้ำมันปตท.จุดเด่นหรือว่าการบริการหรือว่าปั๊มน้ำมันปตท.มีดีอะไรวันนี้นะครับผมก็จะนำความคิดเห็นของคนลาวมาให้กับทุกคนได้ฟังกันและก็มาพูดคุยกับทุกคนนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือจุดเด่นของปั๊มน้ำมันปตท.ที่ทำให้ปตท.ได้ใจของคนใช้บริการ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตาลุ Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับเราไปฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันปตท.และก็ความคิดเห็นของคนลาวที่มีต่อการใช้บริการของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับหลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาพูดคุยร่วมกันนะครับว่าทำไมคนส่วนมากถึงคิดถึงปั๊มน้ำมันปตท.เป็นอย่างแรกหรือว่าเป็นสิ่งแรกนะครับเมื่อต้องเติมน้ำมันไปฟังพร้อมกันเลยครับ
ทำไม ปั๊มปตท.มีผู้มาใช้บริการมากมายถึงกับต้องรอคิวกันเลย มหาวิทยาลัยของลาวอาจจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในการเรียนการสอนเรื่องมาตรฐานด้านการบริการ ซึ่งเราต้องไปดูต่างประเทศว่าในต่างประเทศทำไมคนทำธุรกิจต้องผ่านการฝึกอบรมธุรกิจก่อนหรือต้องไม่ทำธุรกิจเพราะมีเงินอย่างเดียวแต่ต้องมีความรู้ก่อนถึงจะสามารถทำธุรกิจได้ มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ คนไทยเขาทำธุรกิจแบบมืออาชีพ ยิ่งลูกค้ามีคำติชมมากเท่าไหร่เขายิ่งชอบเพราะจะเอาคำติชมกลับไปปรับปรุง ความคิดเห็นต่อไป ปั๊มปตท.นำทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางที่ผู้ใช้รถและนักท่องเที่ยวมารวมไว้ที่เดียวบริการดีมีมาตรฐานสร้างแบรนด์สามารถดึงดูดผู้คนดังนั้นหากคุณเห็นโลโก้ของแบรนด์นี้ก็แสดงว่าต้องมีลูกค้ามาติดเบ็ดที่วางล่อเอาไว้ นั่นหมายความว่าจะมีการจับจ่ายใช้เงินในแต่ละจุด อย่างน้อยหนึ่งคนต้องมีสองจุด เช่น หนึ่ง ร้านกาแฟ สอง เติมน้ำมัน สาม มินิมาร์ท สี่ ธนาคาร ห้า ล้างรถ เติมลม เปลี่ยนยาง หรือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หก ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ขนมของกินเล่น และอื่นๆ ความคิดเห็นต่อไป อยากได้ปั๊มน้ำมันที่ออกใบเสร็จพร้อมระบุผู้เสียภาษีอากร เพราะที่แขวงปากเซและปากซองไม่มี คนลาวต้องทันสมัยอย่างถูกกฎหมาย มันถึงจะเป็นการช่วยชาติอย่างถูกต้อง ความคิดเห็นต่อไป พนักงานบริการดี มีร้านกาแฟ มีห้องน้ำที่สะอาด มีร้านมินิมาร์ท มีธนาคาร มีศูนย์บริการ โทรคมนาคมลาว ความคิดเห็นต่อไป เข้าปั๊มเดียว มีครบทุกอย่าง ความคิดเห็นต่อไป ความเชื่อมั่น บวกการบริการที่ดี ความคิดเห็นต่อไป ตามที่ผมเคยได้ใช้บริการ พนักงานบริการรวดเร็วทันใจ น้ำมันก็ได้มาตรฐาน และไม่มีการโกงมิเตอร์ ห้องน้ำก็สะอาด แถมให้ใช้บริการฟรี และมีร้านอาหารไว้คอยบริการ ความคิดเห็นต่อไป คนลาวเพิ่งเรียนรู้ที่จะขายสินค้า แต่ไม่รู้จักการบริการ ในขณะที่ลูกค้าต้องการสินค้าและการบริการ
นี่นะครับก็คือความคิดเห็นของคนลาวนะครับที่มีต่อปั๊มน้ำมันปตทนะครับที่เป็นของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับปั๊มน้ำมันปตทนะครับก็ได้บุกตลาดในย่านอาเซียนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชาและก็ประเทศลาวนะครับซึ่งนี้นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับว่าทำไมปตทถึงสามารถดึงดูดความสนใจหรือว่าดึงดูดลูกค้าส่วนมากได้และความคิดเห็นของคนลาวนะครับที่มีต่อปั๊มน้ำมันปตท ซึ่งหลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นของคนลาวนะครับที่มีต่อปั๊มน้ำมันปตทนะครับ คือปตทนะครับเอาจริงนะครับในเมืองไทยนะครับก็เป็นการค้าแบบทุนนิยมมานานแล้วนะครับและปตทนะครับก็ต้องต่อสู้กับต่างชาตินะครับแบรนด์ของต่างชาตินะครับทำให้ปตทนะครับต้องผลักดันตัวเองนะครับให้เป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่ง เพื่อสู้กับแบรนด์ต่างชาติได้นะครับเพื่อสู้กับแบรนด์จากเมืองนอกที่เป็นแบรนด์ยักษ์ที่เข้ามาในประเทศได้นะครับแต่เรามองกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับคือปั๊มน้ำมันต่างประเทศนะครับคือเขาจะไม่ได้เน้นให้การให้บริการนะครับซึ่งฝรั่งนะครับเมื่อคิดถึงปั๊มน้ำมันก็แค่เพียงแค่เข้าไปเติมน้ำมันนะครับแต่ปตทนะครับก็กลับพลิกวงการการให้บริการของปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่า ปตท.นะครับหันเข้ามาให้บริการแบบครบวงจรเลยนะครับซึ่งทำให้เป็นจุดเด่นของการให้บริการของปั๊มน้ำมันปตท.ซึ่งจุดเด่นของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับก็คือการให้บริการแบบครบครันนะครับคือปั๊มน้ำมันนะครับปตท.นะครับนำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการเดินทางบริการที่ดีมีมาตรฐานห้องน้ำสะอาดนะครับทำให้ตรงจุดนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ แข็งแกร่งหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในปตท.นะครับจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยเงินอย่างน้อยสองจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟมินิมาร์ทธนาคารร้านอาหารหรือว่าศูนย์บริการซ่อมรถอย่างนี้นะครับทำให้ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเด่นของปั๊มน้ำมันปตท.นะครับและที่สำคัญนะครับปั๊มน้ำมันปตท.นะครับหากคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับเมื่อต้องการเข้าห้องน้ำนะครับก็ต้องหาปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันปตท.นะครับมีมาตรฐานสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับห้องน้ำสะอาดสะดวกสบายเหมาะกับการพักจอดรถหรือว่าพักผ่อนในระหว่างการเดินทางนี้นะครับเจอตรงจุดนี้นะครับจึงทำให้ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเป็นจุดเด่นและทำให้ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับสามารถดึงดูดผู้ที่สัญจรบนเส้นถนนได้เป็นอย่างดีนะครับนี่นะครับผมก็ได้นำความคิดเห็นของคนลาวแล้วก็ มาพูดคุยกับทุกคนนะครับว่าจุดเด่นของปั๊มน้ำมันปตท.มีอะไรบ้างมาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับหากคิดถึงการเติมน้ำมันคุณจะต้องคิดถึงปั๊มน้ำมันปตท.เพราะอะไรสาเหตุอะไรและคุณเข้าไปในปั๊มน้ำมันปตท.คุณเข้าไปทำอะไรฝากคอมเมนต์พูดคุยกันโดยเฉพาะชาวลาวนะครับที่ได้ใช้บริการของปั๊มน้ำมันปตท.ที่ฝั่งลาวนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับหากผมมีโอกาสไปเที่ยวประเทศลาวนะครับผมก็จะลองแวะปั๊มน้ำมันปตท.ที่ประเทศลาวนะครับว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างอย่างไรกับประเทศไทยนะครับวันนี้นะครับผมตารุ Channel นะครับก็ได้นำความคิดเห็นของคนลาวเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็มาพูดคุยกับทุกคนนะครับว่าปตท.มีจุดเด่นอย่างไร จึงสามารถดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตาลุ Channel ให้ผมด้วยวันนี้นะครับผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ